ขนุน ชนิดและพันธุ์ จำแนกตามลักษณะของเนื้อเวลาสุก หนึ่ง ขนุนหนัง ผลสุกจะมีลักษณะเนื้อยวงแน่น กรอบ สามารถแกะเนื้อออกเป็นยวงๆ และเอาเมล็ดออกได้ โดยที่เนื้อขนุนไม่เละ เนื้อยวงของขนุนหนังมีทั้งหนาและบาง เนื้อยวงมีสีขาว สีเหลือง สีส้มแดง ตามแต่ละชนิดของพันธุ์ต่างๆ เช่น ทองประเสริฐ เป็นต้น สอง ขนุนละมุด ผลสุกเนื้อยวงจะไม่ติดแกนผลหรือไส้กลาง แต่จะติดที่ผนัง เปลือกผล เหมือนกับจำปาดะ ผลสุกเนื้อยวงจะอ่อนนุ่ม เนื้อยวงเละ รสชาติหวานจัด มีกลิ่นฉุนจัด เปลือกผลฉีกง่าย มีสองพันธุ์ คือ พันธุ์เนื้อสีเหลือง และพันธุ์เนื้อสีจำปา จำแนกตามลักษณะของสีเนื้อยวง หนึ่ง กลุ่มเนื้อยวงสีเหลือง กลุ่มเนื้อยวงสีเหลือง เช่น พันธุ์ฟ้าถล่ม ทองสุดใจ ทองประเสริฐ เหลืองพิชัย เหลืองบางเตย เป็นต้น กลุ่มเนื้อยวงวงสีจำปา หรือสีส้มแดง กลุ่มเนื้อยวงสีจำปา หรือสีส้มแดง เช่น พันธุ์ตาบ๊วย แดงสุริยา จำปากรอบ เป็นต้น สาม กลุ่มเนื้อยวงสีขาว กลุ่มเนื้อยวงสีขาว เช่น พันธุ์ขาวมุกสยาม พันธุ์การค้าที่สำคัญและพันธุ์ที่มีศักยภาพ พันธุ์ทองประเสริฐ ผลรูปทรงค่อนข้างกลมถึงกลมรี น้ำหนักผลประมาณ สิบสองถึงสิบห้า กิโลกรัมต่อผล เปลือกหนาปานกลาง หนามมีขนาดใหญ่ ฐานกว้างค่อนข้างเรียบ เนื้อยวงสีเหลืองทอง หนา ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดหก เซนติเมตร เนื้อแน่น รสหวานกรอบ ขนาดยวงสม่ำเสมอ ซังน้อย เมื่อแปรรูป เนื้อยวงยังคงสภาพสีเหลืองทอง อายุเก็บรักษาหลังการเก็บเกี่ยวนาน พันธุ์มาเลเซีย มีผลขนาดใหญ่ น้ำหนักผลประมาณ สี่สิบ กิโลกรัมต่อผล เนื้อยวงมีสีเหลือง หนา กรอบ รสไม่หวานมาก เมล็ดเล็ก สีเหลืองออกส้ม ลักษณะเด่น ออกดอกทวาย นิยมปลูกเพื่อขายเป็นขนุนอ่อน แปรรูป และแกะเนื้อยวงขาย พันธุ์เพชรดำรง ผลทรงกลม ปลายผลป้าน ฐานของขั้วผลบุ๋ม น้ำหนักผลประมาณ แปดถึงสิบ กิโลกรัมต่อผล เนื้อยวงกลม สีเหลืองอมส้ม เนื้อหนา เนื้อยวงมีขนาดใหญ่ แข็ง กรอบ ไม่เละ และไม่เป็นสนิม เมล็ดมีขนาดเล็กและกลม เปลือกผลบาง พันธุ์ทองสุดใจ ผลมีรูปไข่ค่อนข้างกลม ผิวเรียบ ติดผลง่าย ผลขนาดใหญ่ เฉลี่ย ยี่สิบ กิโลกรัมต่อผล เปลือกผลค่อนข้างบาง ปลายหนามแหลม ใต้ผิวของผล ถึงยวง มีสีเหลือง คล้ายเป็นเนื้อเดียวกัน เนื้อยวงใหญ่ หนา สีเหลืองทองเข้ม รสหวานปานกลาง ซังน้อย สีเหลืองเข้ม รสหวานเล็กน้อย รับประทานได้ เมล็ดเล็ก และไม่งอกในผล เมื่อผลสุกเต็มที่ พันธุ์แดงสุริยา ผลรูปทรงค่อนข้างรี น้ำหนักผลประมาณ สิบ กิโลกรัมต่อผล เนื้อยวงมีสีจำปาเข้ม หรือสีเปลือกหมากสุก เนื้อยวงแข็ง กรอบ รสชาติหวานหอม มียางและซังน้อย แกนผลเล็ก เมล็ดเล็กกลม พันธุ์ขาวมุกสยาม ผลทรงกลมยาว น้ำหนักผลประมาณ สิบสามถึงสิบหก กิโลกรัมต่อผล เนื้อยวงหนา มีสีขาว เนื้อยวงไม่เละ รสชาติหวานกรอบ มีซังน้อย เมล็ดเล็ก การปลูก พื้นที่ปลูกที่เหมาะสม สภาพพื้นที่ พื้นที่ดอน ไม่ควรมีดินดาน มีความลาดชันไม่มาก ไม่มีการระบาดของปลวก พื้นที่ลุ่ม ต้องมีระดับน้ำใต้ดินไม่สูงเกินไป พื้นที่ปลูกไม่ควรสูงเกิน หนึ่งพันห้าร้อย เมตร เหนือระดับน้ำทะเล ไม่เป็นพื้นที่ที่น้ำท่วมสูงในฤดูฝน ต้นขนุนจะตาย เมื่อโคลนน้ำท่วมขังเกิน สอง สัปดาห์ สภาพภูมิอากาศ อุณหภูมิที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโต ระหว่าง สามสิบถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ความชื้น เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าอุณหภูมิต่ำกว่า ห้า องศาเซลเซียส ทำให้ชะงักการเจริญเติบโตได้ ดิน ควรเป็นดินร่วนปนทราย มีการระบายน้ำดี และมีค่าความเป็นกรดด่าง พี เอช อยู่ในช่วง ห้าจุดห้า ถึง เจ็ดจุดห้า แหล่งน้ำ ขนุนเป็นไม้ผลที่ต้องการน้ำมาก น้ำควรมีค่าความเป็นกรดด่าง ประมาณ หกจุดห้า ถึง เจ็ดจุดศูนย์ การเตรียมพื้นที่ปลูก พื้นที่ดอน ใช้ระยะปลูก แปดคูณแปด หรือ สิบคูณสิบ เมตร พื้นที่ลุ่ม ปลูกแบบยกร่อง ใช้ระยะปลูก หกคูณหก หรือ หกคูณแปด เมตร วิธีการปลูก ขุดหลุมให้มีขนาด ห้าสิบคูณห้าสิบ คูณห้าสิบ เซนติเมตร รองก้นหลุมด้วยปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอก ที่มีการย่อยสลายสมบูรณ์แล้ว ปลูกในช่วงต้นฝน ช่วงเช้าหรือช่วงเย็น เป็นช่วงที่อากาศไม่ร้อนจัด นิยมปลูกด้วยกิ่งทาบ หรือเสียบยอด อย่าให้รากขาดมาก ต้นจะชะงักการเจริญเติบโต การปลูกด้วยกิ่งทาบ อย่ากลบดินจนมิดรอยต่อของกิ่ง ให้ปลูกระดับเดียวกับดิน ในถุงปลูกเดิม หรือสูงกว่าเล็กน้อย แต่ไม่มิดรอยต่อ จะได้มองเห็นว่ากิ่งที่แตกออกมา เป็นกิ่งของต้นตอ หรือกิ่งพันธุ์ดี ถ้าแตกจากต้นตอให้ตัดทิ้ง เป็นกิ่งที่ไม่ต้องการ ปลูกเสร็จปักไม้เป็นหลักผูกต้นเพื่อกันลม รดน้ำให้ชุ่ม พรางแสงในระยะแรก ต้นพันธุ์นิยมใช้กิ่งทาบ ซึ่งจะให้ผลผลิตเร็ว อายุประมาณ สามถึงสี่ ปีหลังปลูก ต้นตอเป็นต้นที่ได้จากการเพาะเมล็ด อายุประมาณ สามถึงหก เดือน เลือกกิ่งพันธุ์ดี อายุประมาณ หกถึงสิบสอง เดือน ที่สมบูรณ์ ไม่มีโรคและแมลงทำลาย เฉือนกิ่งพันธุ์ โดยเอียงโคนมีด สี่สิบห้า องศา เฉือนจากบนลงล่าง เข้าลึก หนึ่งในสี่ ของกิ่งพันธุ์ ยาว สามถึงสี่ เซนติเมตร แล้วผูกต้นตอกับกิ่งพันธุ์ให้แน่น จะเริ่มมีราก สามสิบถึงสามสิบห้า วัน หลังการทาบกิ่ง การใส่ปุ๋ย ให้น้ำ และการดูแลรักษา ระยะการเจริญเติบโตของต้นขนุนก่อนให้ผลผลิต หลังปลูกปีที่หนึ่ง ใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยอินทรีย์ แบ่งใส่สี่ครั้ง ครั้งละ ห้า กิโลกรัมต่อต้น ใส่ปุ๋ยเคมีที่มีธาตุไนโตรเจนสูง เช่น ปุ๋ยสูตร ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด แบ่งใส่สี่ครั้ง อัตรา หนึ่งร้อยถึงสองร้อย กรัมต่อครั้ง หลังปลูกปีที่สองถึงสาม ใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยอินทรีย์ แบ่งใส่สองครั้ง ครั้งละ สิบถึงยี่สิบ กิโลกรัมต่อต้น ใส่ปุ๋ยเคมีที่มีธาตุไนโตรเจนสูง เช่น ปุ๋ยสูตร ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด แบ่งใส่สี่ครั้ง อัตรา ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย กรัมต่อครั้ง ระยะการเจริญเติบโตของต้นขนุนที่ให้ผลผลิต ระยะเตรียมความอุดมสมบูรณ์ต้นหลังการเก็บเกี่ยว ใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยอินทรีย์ แบ่งใส่สองครั้ง ครั้งละ ยี่สิบถึงห้าสิบ กิโลกรัมต่อต้น ใส่ปุ๋ยเคมีที่มีธาตุไนโตรเจนสูง เช่น ปุ๋ยสูตร ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด อัตรา หนึ่งถึงสาม กิโลกรัมต่อต้น ระยะออกดอก ใส่ปุ๋ยเคมีเพื่อกระตุ้นการออกดอก ควรใส่ปุ๋ยก่อนขนุนออกดอกหนึ่งเดือน ใส่ปุ๋ยเคมีที่มีธาตุฟอสฟอรัสและโพแทสเซียม ในสัดส่วนสูงกว่าไนโตรเจน เช่น ปุ๋ยสูตร แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ อัตรา หนึ่งถึงสาม กิโลกรัมต่อต้น ระยะติดผลและการพัฒนาของผล ใส่ปุ๋ยเคมีเพื่อพัฒนาผลอ่อนและปรับปรุงคุณภาพผลผลิต ใส่ปุ๋ยครั้งที่หนึ่ง ระยะติดผลอ่อน ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ เช่น ปุ๋ยสูตร สิบหก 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 อัตรา หนึ่งถึงสาม กิโลกรัมต่อต้น ใส่ปุ๋ยครั้งที่สอง ระยะก่อนเก็บเกี่ยวผลผลิต สอง เดือน ใส่ปุ๋ยเคมีที่มีธาตุโพแทสเซียม ในสัดส่วนสูงกว่าไนโตรเจนและฟอสฟอรัส เช่น ปุ๋ยสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด อัตรา หนึ่งถึงสาม กิโลกรัมต่อต้น การให้น้ำ ระยะ หนึ่ง เดือนแรกหลังปลูก ควรรดน้ำวันละ หนึ่ง ครั้ง ครั้งละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ลิตร ต้นขนุนอายุตั้งแต่ หนึ่ง เดือน ควรให้น้ำวันเว้นวัน ต้นขนุนอายุ หนึ่ง ปีขึ้นไป ควรให้น้ำสองวันต่อครั้ง ครั้งละ สองร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย ลิตร ระยะที่ขนุนออกดอก ควรควบคุมปริมาณน้ำอย่าให้น้ำมากเกิน และเริ่มให้น้ำเพิ่มขึ้นเมื่อดอกบาน และติดผลสมบูรณ์แล้ว ระยะที่ขนุนติดผลสมบูรณ์แล้ว ควรให้น้ำอย่างเพียงพอและสม่ำเสมอตลอดช่วงพัฒนาการของผล ระยะผลขนุนแก่ ไม่ควรรดน้ำมากเกินไป จะทำให้รสชาติจืด เนื้อไม่กรอบ รดน้ำพอให้ดินมีความชื้น ทั้งนี้การให้น้ำขึ้นอยู่กับสภาพความชื้นของดิน การดูแลรักษา ถ้าติดผลดกเกินไป ควรตัดแต่งผลอ่อน หลังจากติดผล หนึ่งถึงสอง เดือน ผลอ่อนสามารถนำไปบริโภคได้ หลังติดผล สี่สิบถึงห้าสิบ วัน ควรห่อผลเพื่อป้องกันการเข้าทำลายของแมลงศัตรู การห่อควรใช้ถุง หรือวัสดุที่ระบายอากาศได้ และเปลี่ยนวัสดุปลูกห่ออีกครั้ง เมื่ออายุ สาม เดือน เพราะขนุนจะขยายขนาดอย่างรวดเร็ว การควบคุมการออกดอกและการติดผล ขนุนไม่มีปัญหาเรื่องการออกดอก โดยจะออกดอกปีละประมาณ สอง ครั้ง ครั้งแรกในเดือนธันวาคมถึงมกราคม และครั้งที่สองในเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม แต่บางพันธุ์สามารถทยอยออกดอกได้ตลอดปี เรียกว่าเป็นขนุนทวาย การผสมเกสรของขนุนต้องการแมลงช่วย ถ้าออกดอกได้รับการผสมเกสรไม่พอ จะทำให้รูปทรงผลบิดเบี้ยวได้ การบานของดอกตัวผู้ หรือที่เรียกว่า ส่า จะบานก่อนดอกตัวเมียประมาณ สองถึงสาม วัน แล้วดอกตัวเมียจึงจะบาน การตัดแต่งผล ตัดแต่งผลตามอายุต้น อายุ สามถึงห้า ปี ไว้ผลประมาณ ห้า ผลต่อต้น อายุ ห้าถึงสิบ ปี ไว้ผล ยี่สิบ ผลต่อต้น อายุ สิบถึงสิบห้า ปี ไว้ผล สามสิบ ผลต่อต้น อายุ สิบห้าถึงยี่สิบ ปี ไว้ผล สามสิบห้า ผลต่อต้น ผลที่ไว้บนต้นควรให้อยู่กระจายทั่วต้น บนกิ่งแขนงหลัก การจัดการศัตรูพืช การจัดการโรค แมลง และวัชพืช โรคแอนแทรคโนส สาเหตุของโรค เกิดจากเชื้อรา คอเลกโตติกัม โกออสปอริออยเดส ลักษณะอาการ พบจุดแผลแห้งสีน้ำตาลเล็กกระจายอยู่ที่ใบ จะแสดงอาการชัดเจนที่ผล โดยบริเวณที่พบโรค ผิวเปลือกจะยุบตัว และมีสปอร์สีชมพูปกคลุม การป้องกันกำจัด สารเคมีป้องกันกำจัดโรคพืช เช่น แมนโคเซบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู พี พอโคลาด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู สแลช วี อี ซี หรือ อะซอกซิสโตรบิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู สแลช วี เอส ซี โรคแห้งตายจากยอด ไดแบ็ก สาเหตุโรคพืช เกิดจากเชื้อรา ดิโพเดีย อาโตคาปี ลักษณะอาการ อาการยอดแห้งตายเป็นกิ่งๆ กิ่งที่แห้งมักมีส่วนขยายพันธุ์ของเชื้อซึ่งมีสีดำ การป้องกันกำจัด สารป้องกันกำจัดโรคพืช เช่น แมนโคเซบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู พี หรือ คาเบนดาซิม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู สแลช วี อี ซี โรคผลเน่า ไลโซปัสรูท สาเหตุของโรค เกิดจากเชื้อรา ไลโซปัส สโตโลนิเฟอร์ ลักษณะอาการ ผลอ่อนเป็นจุดเน่าสีน้ำตาล ลุกลามทั่วผลอย่างรวดเร็ว และมีเส้นใยของเชื้อราสีเทา เจริญอยู่บนแผลที่เป็นโรค การป้องกันกำจัด ตัดแต่งผลที่เป็นโรคออกไปทำลายนอกแปลง สารป้องกันกำจัดโรคพืช เช่น แมนโคเซบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู พี เพลี้ยแป้ง มิลลี่บัค ตัวเมียมีลักษณะลำตัวเป็นรูปไข่ ขนาด สองถึงห้า มิลลิเมตร และมีผงแป้งสีขาวปกคลุมทั่วไป ไม่มีปีก ตัวผู้มีขนาดเล็กกว่าและมีปีก ตัวผู้จะพบเป็นกลุ่มตามใบ เมื่อเริ่มกินอาหารจะอยู่กับที่ เคลื่อนย้ายโดยมดพาไป ลักษณะการทำลายดูดกินน้ำเลี้ยง ทำให้พืชแคระแกร็น ใบหงิกงอ ควรกำจัดเพลี้ยแป้งในระยะที่เป็นตัวอ่อนออกจากไข่ใหม่ๆ การป้องกันกำจัดใช้สารเคมี ได้แก่ อะโซตริน ไบคริน มาลาไทออน หรือคาร์บาริล เพลี้ยหอยขี้ผึ้งสีแดง Red Wax Scale เพลี้ยจะดูดกินน้ำเลี้ยงจากส่วนที่มันเกาะอยู่ ตัวมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ประมาณ สามถึงสี่ มิลลิเมตร ปกคลุมด้วยเปลือกที่เป็นขี้ผึ้งสีชมพู มีขีดขวางสีขาวตามขอบ ลักษณะการทำลายจะดูดกินน้ำเลี้ยงตามใบ ยอดอ่อน ก้านผล หรือกิ่ง และมักจะมีมดคอยวนเวียน เพื่อหาน้ำหวาน ซึ่งผลิตโดยเพลี้ยชนิดนี้ เป็นสาเหตุให้เกิดราดำ ทำให้ใบและกิ่งดูคล้ายกับถูกฉาบด้วยควันดำ การป้องกันกำจัดใช้สารเคมี ได้แก่ เซฟวิน ไดเมทโทเอต มาลาไทออน แมลงวันทอง ฟรุตฟลาย มีลักษณะตัวเล็กๆ คล้ายแมลงวัน สีเหลืองทอง ปีกใส บินได้ว่องไวมาก จะพบเห็นได้มากในขณะผลไม้สุก ซึ่งเป็นระยะที่แมลงวันทองผลไม้ออกมาจากไข่ แมลงวันทองตัวเมียจะวางไข่ใต้ผิว ผลไม้ที่สุกหรือใกล้สุก ฟักเป็นตัวหนอนออกมา จะอาศัยกัดกิน ชอนไชเจาะทำลายอยู่ภายในผลไม้ บางชนิดจะเริ่มเจาะผลไม้ตั้งแต่ยังเล็กและวางไข่ เมื่อฟักออกมาเป็นตัวหนอน จะอาศัยกินเนื้อผลไม้ เมื่อผลไม้สุกแก่จะเน่าเสียหาย และตัวหนอนก็จะเจริญเติบโตเป็นตัวเต็มวัย ลำตัวสีน้ำผึ้งใส ดวงตาสีแดง มีลักษณะคล้ายแมลงวันทั่วไป ลักษณะการทำลาย ผลที่ถูกแมลงวันทองเข้าทำลาย จะมีตัวหนอนสีขาว คล้ายหนอนแมลงวันบ้านอยู่ภายในผล ทำให้ผลเน่าและร่วง หล่น สภาพการระบาดนั้น เนื่องจากการปล่อยให้มีการเพาะแมลงวันทองออกมาใหม่ตลอดเวลาจากผลที่เน่าและมีหนอนภายในผล การป้องกันโดยการห่อผลขนุน ด้วงเจาะลำต้น Stem Borer Beetle ตัวด้วงจะไข่ที่เปลือก แล้วกลายเป็นหนอน เจาะไชเข้าไปในลำต้น ต้นที่ถูกทำลายจะเริ่มมีใบเหี่ยวและใบหล่น ถ้าเป็นกิ่งเล็กอาจถูกเจาะจนหัก และถ้าการทำลายสูงจะทำให้ต้นขนุนเหี่ยวแห้งตาย การป้องกันกำจัด หนึ่ง ดูแลตกแต่งโดยการตัดแต่งกิ่งแห้งเผาทำลาย สอง เก็บไข่ ตัวหนอน ดักแด้ และตัวเต็มวัยทำลาย สาม ใช้สารเคมีชนิดดูดซึม หยอดเข้าไปในรู และปิดด้วยดินเหนียว การกำจัดวัชพืช วิธีทางกายภาพ เป็นการกำจัดวัชพืชด้วยวิธีการถอน ขุด กลบ ตัด ฟัน ด้วยแรงงานคนหรือเครื่องมือต่างๆ การใช้สารเคมี สารเคมีที่ใช้ทางใบ เช่น กลูโฟซิเนต แอมโมเนีย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตรา หกร้อยถึงหกร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำ หกสิบถึงแปดสิบ ลิตร บนพื้นที่ หนึ่ง ไร่ การปลูกพืชคลุมดิน ปลูกพืชตระกูลถั่ว อาทิเช่น ถั่วพุ่ม ถั่วผี ถั่วคาเลโปโกเนียม พืชคลุมดิน เมื่อปลูกไประยะหนึ่ง ควรไถกลบดิน และปลูกใหม่จะช่วยให้ดินดีขึ้น การเก็บเกี่ยว และการปฏิบัติหลังการเก็บเกี่ยว การเก็บเกี่ยวผลขนุนอ่อน จะต้องเป็นผลขนุนที่อายุประมาณ สอง เดือน หลังการผสมเกสร น้ำหนักผลอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย กรัมขึ้นไป วิธีการเก็บเกี่ยวจะเลือกผลที่มีอายุและขนาดที่เหมาะสม ใช้มีดคม หรือกรรไกรตัดบริเวณขั้วผล โดยตัดให้ชิดก้านช่อผล และใช้ปูนแดงทารอยแผลที่ตัด จากนั้นนำผลที่เก็บเกี่ยวมาวางไว้ในลักษณะคว่ำขั้วผลลง ปล่อยให้ยางไหลออกจนหมด จึงนำผลขนุนไปปรุงอาหารหรือจำหน่ายต่อไป การเก็บเกี่ยวขนุนผลแก่ ดัชนีการเก็บเกี่ยวของขนุนที่สำคัญคือ นับอายุแก่เมื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ วัน หลังจากวันผสมติด ดัชนีการเก็บเกี่ยวอื่นๆ ได้แก่ เคาะฟังเสียงจะมีเสียงหลวม ร่องหนามตื้นเป็นสีน้ำตาล เมื่อกรีดขั้วผล ยางมีลักษณะใส ใบที่ติดกับขั้วผลเปลี่ยนเป็นสีเหลืองและหลุดร่วง ดมกลิ่นขนุน บางพันธุ์เมื่อแก่ใกล้สุกจะมีกลิ่นหอม ตามปกติจะเก็บเกี่ยวขนุนก่อนผลแก่ เจ็ดถึงสิบ วัน เพื่อยืดอายุการเก็บรักษา หรือเก็บขนุนเมื่อแก่เต็มที่ หรือสุกคาต้น เพื่อใช้รับประทานสด การปฏิบัติหลังการเก็บเกี่ยว ผลขนุนภายหลังจากการเก็บเกี่ยวออกจากต้น จะถูกขนส่งไปยังโรงคัดบรรจุ โดยการวางผลแต่ละผลเรียงซ้อนกันบนรถ ผลผลิตที่ส่งเข้าโรงคัดบรรจุ จะมีการตรวจสอบคุณภาพเบื้องต้น ได้แก่ การชั่งน้ำหนัก ตรวจสอบตำหนิ หรือความเสียหาย เพื่อคัดขนาดและคัดแยกเกรด สุ่มตรวจความสุก จากนั้นจะห่อด้วยกระดาษและวางเรียงบรรจุในตู้คอนเทนเนอร์ เพื่อรอการส่งออกต่อไป สำหรับขนุนที่ตกเกรด หรือไม่ได้ส่งออกตลาดต่างประเทศ จะถูกนำมาจำหน่ายตลาดภายในประเทศ หรือส่งโรงงานแปรรูป การเก็บรักษาขนุน ผลสดควรเก็บที่อุณหภูมิประมาณ สิบสาม องศาเซลเซียส ที่ความชื้นสัมผัส แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะสามารถเก็บไว้ได้ สองถึงหก สัปดาห์ การเก็บเฉพาะยวงที่แกะเมล็ดแล้ว สามารถใส่ถุงพลาสติก และเก็บไว้ในช่องเย็นธรรมดา ห้า องศาเซลเซียส จะอยู่ได้ไม่เกิน หก วัน แต่หากใช้สารเคลือบผิวร่วมด้วย จะอยู่ได้ สิบสอง วัน การแปรรูปและการเพิ่มมูลค่า ขนุนทอดกรอบ ขนุนอบแห้ง ขนุนอ่อนบรรจุกระป๋อง ซังขนุนปรุงรส เนื้อเทียมจากขนุน เป็นต้น สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน่วยงานของกรมวิชาการเกษตร ดังนี้ พันธุ์ การให้ปุ๋ย การให้น้ำ และการดูแลรักษา สถาบันวิจัยพืชสวน หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สองเก้าสี่ศูนย์ ห้าสี่แปดสี่ ถึงห้า ศูนย์วิจัยพืชสวนจันทบุรี หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สามเก้าสามเก้า เจ็ดศูนย์สามศูนย์ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรพิจิตร หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้าหกเก้าเก้า ศูนย์ศูนย์สามห้า โรค แมลงศัตรู และวัชพืช สำนักวิจัยพัฒนาการอารักขาพืช หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สองห้าเจ็ดเก้า แปดห้าสี่ศูนย์ การจัดการหลังการเก็บเกี่ยว กองวิจัยและพัฒนาวิทยาการหลังการเก็บเกี่ยว และแปรรูปผลิตผลเกษตร หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สองห้าหกหนึ่ง สองสองเจ็ดเจ็ด